ช่วงนี้ห้องมัดเจอเมอร์ซี่แทบตาเว้นตาไม่เป็นไร ไม่ใช่เซิร์ฟไป ไม่ใช่เซิร์ฟซีเนี่ย อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟซี แนะนำตัวแก้ดีว่าหน่อยครับพอเจอคนเล่นรีระยะกลางบินหนีขึ้นซาเลียสู้ไม่ได้เลยแนะนำตัวแก้ดีว่าหน่อยมันก็มีแค่ซาเลียน้องไม่ก็ซิกมามีแค่นี้เลยครับ ถ้าซาเลียแก้ไม่ได้ก็แสดงว่าด่านนั้นดีว่าแม่งเก่งสัสๆมันมันจะมีด่านที่แบบว่าเหมือนอารมณ์เหมือนลิงกูเงี้ยด่านที่ลิงแม่งเก่งสัสๆที่แบบ มึงแก้ไม่ได้มันมีด่านอย่างนั้นอยู่ ก็ทำใจไปถ้าไม่มีเลอร์ดีว่าก็ต้องเล่นตัวอื่น คือจะแม่งแก้ตอนนี้แก้ดีว่าก็คือมึงเล่นซิกมามึงปาหินให้โดนกดดันมันให้ได้กับสองมึงเล่นซาเลียจี มันให้ได้ตามอัพ
I'm in charge.
perk ไอ้เฮียนี่มา อัพ perk ไอ้โดดสูงอะทำไงได้ให้โดดสูงไวอะตามอย่างเดียว อันนี้ quest ที่อะไรนะเฮียอันนี้อันนี้เมมให้ช่องแชทหนึ่งตา ใช่ไหมมีเมอร์ซี่
You're too good with that gun to waste it on a life of crime.
combo ผัวเมีย
I'll go on the straight and narrow when hell freezes over.
combo ผัวเมียว่ะ
Or when the law catches up with you.
มาเมมเมมให้
Same thing.
คืออ่ะมึงดูจาก line up เราก่อนเลย line up เราตอนนี้แม่งไม่มีตัวไดมึงเห็นปะมึงเวลามึงเล่นลิงมึงต้องรู้ก่อนอ่ะมีตัวไดมาตัวหนึ่งมึงก็โอกาสฆ่ามึงก็ยากอยู่ดีเพราะมึงเป็นเมอร์ซี่ combo ผัวเมียมึงตัดไปเลยว่าเมอร์ซี่แม่งจะช่วยมึงนึกออกปะ
Keep it moving.
อันนี้มึงต้องดูก่อนว่าฝั่งตรงข้ามแม่งเล่นตัวอะไรแล้วมึงแค่คิดว่ามึงสามารถได้สุดได้ไหม ตอนนี้กูเห็นไวล่าดีว่าแอดซิม อันนี้คือมึงได้สุดมึงแย่อยู่ ตอนแรกกูจะเดิน take ซ้ายบนแต่เฮียนี่มันไม่มาด้วยนะมันไม่มีใครมาเลยกูทำเฮียอะไรไม่ได้ เมื่อไหร่ฮิวกูขึ้นอ่ะ เออเมื่อไหร่ฮิวกูขึ้นโอเคอันนี้อันนี้แทบจะแพ้แล้วเกมนี้ อ่าได้อย่างงี้แกแทบแทบจะแพ้แล้วถ้าเพื่อนรับ damage กันขนาดนี้ อ่าซิมไอ้เฮียนั่น skill ไปแล้วมาตีแรมแล้วเราแค่กลับเว้ย นี่คือเราแค่กลับ นี่คือทำอะไรมากไม่ได้ทีมม่วง ทีมม่วงกูโดดตามต่อเลย โอ้โหไม่ตายแล้วแม่เกจิกูหายไปไหนไม่รู้วะ โอเคเดี๋ยวแม่หายไปไหนไม่รู้ทีไม่สัตว์ เมอร์ซี่ชุบกูอยู่ เกจิไม่ตามนะหนักอยู่เกมนี้ คอมโบผมเนี่ยเดินซ้ายบนก็ไม่ได้เดินขวาบนก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อันนี้คือเอาไอ้เคียนี่ออกก่อน มันขึ้นล่างบนได้ ทำอะไรมากไม่ได้เกจิอยู่นี่โดดมา เกจิย้ายเข้าไปทำไมไม่รู้ดีว่าเราเขาจะได้อย่างเดียว ยังไงควายนั่นก็ตายอะมันโดดเข้าไปอย่างนั้นอะ เออกูดันรถดีกว่า
Heroes never die.
แพ้มันทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ดีว่ามันรอเขาจะได้แล้วก็ไปได้นะดีว่ามันเก่งกว่าลิงมากตอนนี้ ดีว่ามันทำได้ทุกอย่างเนี่ยกูเรียกแรมได้แล้วก็ตายมันได้แค่นี้ มึงอย่าหวังที่มึงจะได้มันได้เลยนะตอนเนี้ย เพราะว่าเราเป็น combo ผัวเมียเว้ย มึงแค่แค่หวังว่าให้เฮียโซเจนกับเมอร์ซี่ผัวกับเมียมันแบกมันเองแบกกันเองแล้วเรามีหน้าที่แค่ทำพื้นที่พอ ไหวบ้านไหวมันเราทำได้แค่เหมือนโดดไปตายหาเรื่อยๆทำ space อะนึกออกใช่ปะ กับพยายามกลับมาโดดแล้วก็กลับโดดแล้วกลับให้ดีว่าแม่งสนใจเราอะ เล่นเป็นตัวโดนอะเกมนี้ คือถ้าดีว่าสนใจเราเท่ากับว่าโซเจอร์เรายิงฟรี มากกว่านี้ไม่ได้ แล้วถ้าเรามีไพมอลเราต้องอติให้ชนะ แค่นั้นแหละ นี่คือกูโดดครอบดีว่า แต่ไม่มีคนกดดันมันเลยเรื่องของมึง โอเคได้ตีมาคุ้มอยู่ ม่วงมาหน่อยดิ ไม่มีม่วงด้วยแม่งรอดด้วย เราได้มาอย่างเงี้ยเราได้หมด โอเคมีบ๊อบอยู่ข้างหลัง โดดเล่นต่อนะเนี่ย โอเคได้สองติ เพื่อนตายหาไปหนึ่งมันมีชุบกูกดดีกว่า ดีว่ามันไล่เรามึงเห็นปะเนี่ยอย่างเงี้ยต้องชนะข้างหลังอะ เออไม่ชนะไม่เป็นไร ตายหาละ หัวจะอ้วกเยอะไหมโอโบผมเนี่ยกลับมาช่วยเพื่อนนิดนึง ได้สอง อ่ะ เออมึงไม่ต้องหวังมาที่ฮิวมึงละให้มันปกป้องผัวไป เอาเนี่ยให้มันปกป้องผัวไป อ่ะโลให้ด้วยอ่ะ เออ มึงได้แค่หวังอย่างเงี้ยว่าให้มันจะ pick off ให้มึงเว้ย บอกไปแล้วครับผมเรื่องสำคัญอย่างเงี้ยมันตายไปหนึ่งถูกปะบัพติสหนึ่ง บัพติสตายแล้วมันเป็นริปเปอร์ด้วยมึงไม่ต้องเล่นแล้วเกมนี้ลิงอ่ะมึงเจอดีว่าบัพติสอ่ะ ดีว่าไล่มึงร้อยไอ้เฮลิปเปอร์ไล่มึงร้อยมึงต้องหวังไงก็ได้ให้เพื่อนมันทำอ่ะตอนนี้นะ แต่คิวฆ่าไปหนึ่งแล้วกูเอาตัวแรกไปแล้วได้ซับ ของมันหมดหมดแล้วไอ้เฮลิปเปอร์มาหากูไอ้เฮดีว่าอยู่ข้างหน้าไม่ไม่ไหวแล้ว เออ ถ้าอยากรู้ว่าถ้าอยากรู้ว่าบอกเรื่องอะไรซับถ้าอยากรู้ว่าบอกเรื่องอะไรซับใช่ เนี่ยมึงเห็นป่ะว่าตอนนี้เราเล่นเป็นตัวโดนอะเราทำเหี้ยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ไหม ดูตัวมันดิ เวลาฆ่าไม่ได้แล้วเฟดแม่งมีชิปแรกไอ้เฮียเกจิแม่งเติมมาได้ด้วยกัน พยายาม ก็คือกูขึ้นมา take space อยู่คนเดียวแม่งไม่มีใครขึ้นมาด้วยเลย หาขวดไม่มีขวดเหรอ ไม่มีขวดเหรอวะน้องนะ เดี๋ยวนะ โอเค โกตัวแรกนะอันนี้โกตัวแรกเลยแทงเสียแทง ยังไงเราก็คุ้มกว่าเขาอย่างงี้ ให้โซเจอร์มันแบกไป ถ้าโซเจอร์ไม่แบกก็แพ้มันแค่นั้นเองเกมเฮียน่ะ อันนั้นมันไม่มีขวดหรือเฮียอะไรไม่รู้ ปานี้ปิงลอยแล้วไม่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 อันนี้ไม่เกี่ยวเดี๋ยวมึงซี่หวังยังวะแต่แม่งลิงแผ่นนี้มันกากเว้ยแต่เราก็อันนี้กูแค่พยายามจะอธิบายว่ามันมีหน้าที่ในการทำอะไรได้บ้าง ไม่ไม่อันนี้ไม่เกี่ยวค่ายนี่เป็นที่เซิร์ฟมันไม่กระตุกแล้วโอเค แค่มึงดูดิอย่างเงี้ยอะไรแบบเงี้ยมันน่าตายเห็นป่ะเดี๋ยวว่าทำเนี่ยเออมันไม่ตายอะ ต้องอัพไปโลฮิว เกมนี้อัพเฮียอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ละ แม่งไม่มีคนฮิวกูได้ซ้ำ ไม่มีคนกดดันดีว่าถ้าดีว่ามันอยู่กลัวหมายความว่าเพื่อนเราฟรีนะเว้ยนึกออกใช่ปะ เพื่อนเราไม่โคตรฟรีอ่ะ ดูดิ กูโดดใส่แม่งเลยอ่ะมีคนขึ้นมาไหม โอเคโดนสองอติ มึงไม่ต้องหวังว่าจะชนะนะเกมอะไรแบบนี้ไปที่ถ้ามาติมามึงหวังแพ้ไปเลยเพราะว่าเมอร์ซี่ทำเยี่ยมไม่ได้อานาแม่งมีอติอะ อติซัดที่ลงไปให้แก้มันเนี่ย หนักอยู่ แล้วหน่อยว่า perk แต่ละอันคืออะไรตะกี้อัพไพมอลตะกี้อัพโล ให้มันเก่งขึ้น คือเรามีแต่อติบุกอะเราไม่มีอติกันอะไม่ต้องหวังชนะเลย ฝั่งมันอย่างน้อยไปเฮียบัมติดไม่ยังได้อยู่ โอ้ท่านชอบอวดตัวในตัวนั้นด้วยนะ ทำอะไร อยู่ เพื่อนมา อยู่ซีมันไม่ได้อยู่ซีอันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟซี แบกละแล้วตามไปที่ดีว่าเนี่ยเดี๋ยวดีว่ามันต้องตามขึ้นมาไหม อ่าได้ได้ม่านนะ ได้ม่านถอย ไม่ได้มากกว่านี้แล้วพอเล่นเท่านี้พอค่อยๆเล่นครับ แอตาย อ่านี่คือกูแบก คือกูคิดอยู่แล้วว่าข้างหลังยังไงมันก็ไม่มีคนมองอ่ะนึกออกปะ กูมีไพมอลไพมอลเดียวต้องให้ชนะไฟแบบนี้รอบหน้ามีนาโนโซเจนนาโนโซเจนไม่แบกแพ้ อันนี้คือกูรู้ว่ามันยังไงมันก็ต้องสนใจม่านอยู่ข้างหน้ามันไม่มีใครสนใจข้างหลังกูแล้วอันนี้กูแค่อ่านมันเฉย เป็นจีแบกยังแม่กูทำของกูคนเดียวบอกเป็นจีแบกก็ปากเลย ตายแน่แบบนี้ เดี๋ยวดีว่ามันเดินมาหากูมั่วๆแบบนี้ดูดิ กูโลให้ ออกนอกโลทำไมวะ แต่ถ้าดีว่ามันเล่นมั่วแบบนี้ยังไงเพื่อนเราก็ฟรีโซเจนอ่ะ มันแค่นั้นเอง อธิบายละเอียดจัง ก็ร้อยหนึ่งไง คือมึงเห็นป่ะอย่างน้อยโซเจนตัวนี้มันพยายามทำอะไรอยู่มันเห็นที่ว่าคลิปมาหากูปุ๊บมันลงโทษด้วยกัน กดนาโนเลย โอเคเสร็จแล้วแล้วพอได้ของที่เราต้องการแล้วเห็นปะเราโล่ได้แรม แรมมากูดาวนานกว่าโล่ เดี๋ยวรอบหน้ากูครอบดีว่าทิ้งเลยให้มันไม่เรียกกู ให้มันถอย เห็นปะดีว่าอยู่กูเยอะมากมึงเห็นไหมโซเจนก็ยิงฟรีๆไว้จิว กูว่าไล่ดีว่ากันว่าแทนที่ว่าดีว่าจะได้ไล่กดกูไล่ไล่บล็อกโซเจนไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้น มัวแต่มานั่งเสียเวลาไล่กูแล้วโซเจนมันก็แบกแค่นั้นเอง เกมแม่งโคตรง่าย ไอ้ริปเปอร์นี่ทำเฮียอะไรไม่รู้ ใครบอกริปเปอร์ชนะลิงอะ แล้วกูฆ่าแอดด้วย กูฆ่าบัตติต่อด้วยอะ ไปหายไปไหนอะบัตติอะ โอเค แต่แม่อันนี้กากเองไม่มีอะไรเลยกูควรฆ่าบัตติได้ แล้วเดี๋ยวกูขึ้นไปบล็อก มาติดแรมไปแล้ว โอเคมาติดตายจริงๆมันไม่ควรมันไม่ควรยื้อได้ขนาดนี้ ในกูแค่กากเลย
It's go time.
อีกโชว์ไทม์หมายแบบ พอไปดูละ นี่แหละ แค่นี้วิธีการเล่นง่ายๆ ทีทาล่างไม่เหวไม่ทีทาล่างรับเงินไง ทีทาล่างรับเงิน ไม่เห็นป่าวว่าเกมนี้แม่งยากอ่ะเกมนี้แม่งยากมากแต่เราเราแค่รู้ว่า win condition win condition แม่งคืออะไรอ่ะเราแค่ดูจาก comp ของเราแล้วก็ประเมินฝั่งตรงข้ามว่าเราควรเล่นยังไงอะไรเงี้ย มันมันแค่นั้นละ เกมอ่ะ ก็มาแต่คือมันจะเป็นอีกภาพหนึ่งนะถ้าโซเจนมันไม่เอาแบบเนี้ยเพราะว่าเราก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้นึกออกใช่ปะ คือถ้าโซเจนมันไม่เอาเราก็จบแล้วเกมนี้ มามึงต้องไปเลิกมาไล่กูมึงไปไล่โซเจนได้แล้ว มึงมาไล่กูโซเจนมันก็ยิงฟรีอะเด้ มึงก็ไปปิดโซเจน ถ้าใช่ถ้าเจนมันไม่ยิงก็จบแต่มันก็คือกูไม่ได้จะบอกว่ากูเก่งนะแต่อย่างน้อยกูทำพื้นที่ให้มันนึกออกใช่ปะ
What have you been up to?
แบบอย่างน้อยมันก็ได้มีพื้นที่ยิงอ่ะ
Oh, you know,
เออ
surviving. And how's Murph?
คือถ้าถ้าแบบว่าลองคิดสภาพดิถ้าไม่ทำอะไรให้มันเราก็แพ้ใช่ปะล่ะเกมนะ
You aren't feeding her
แบบ ถ้าเป็นกูเล่นปกติกูก็คงแบบว่าเออมึงเล่นเมอร์ซี่คุยกูเล่นรถฮอกดีกว่ากูอยากทำแบบกูแค่ว่าเกมนี้มีร้อยหนึ่งไง ร้อยหนึ่งให้สอนก็เข้มๆไปหน่อย
Cause worth fighting for.
ก็คือถ้ามึงเข้าใจอะไรพวกนี้มึงจะเล่นทั้ง Marvel เก่งมึงจะเล่นทั้ง Overwatch เก่งมึงจะเล่น ทั้ง Deadlock เก่ง Deadlock นี่
I thought my time in the field was done,
คือ ไม่นับเรื่อง ไม่นับเรื่อง lane phase กับว่า
but I guess you can't predict everything.
timing ของ MOBA นะนับเรื่องแค่ fight อ่ะ เออ fight Deadlock มันคล้ายๆเกม hero shooter นั่นแหละโอเจอมันหิวแรงจัดเลยดิมันเป็นเมอร์ซี่เจนมันต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วเพื่อนมันต้องอย่างเงี้ย ถ้าคือถ้ามึงจะเล่น combo ผัวเมียมึงนึกออกใช่ปะ คือถ้ามึงไม่เล่นถ้ามึงเล่น combo ผัวเมียมึงทำไม่ได้แบบนี้มึงกดตัวอื่นมาฮิวกูดีกว่า ไม่ Deadlock พูดถึงใน fight พูดถึงจังหวะวิธีการ fight เหมือนโอวันเลยไม่ต่าง ควายนั่นไปตายละไม่เป็นไรเราคุมช่วงไว้นะปล่อยมันไปอะไรก็ได้เสียช่วงนี้เสียช่วงนี้เท่ากับเพื่อนไม่มีพื้นที่ยิงไว้ มาแล้ว combo ผัวเมียใส่กัน โอเคเอาเมียตายไปแล้วเดินผัว เออนั่นแหละก็คือสิ่งที่ไอ้ดีว่าได้ทำถูกต้องมึงเห็นไหมมันเริ่มมาไล่กูแล้วแล้วมันไปไล่ฆ่าเออกูไม่น่าไปบอกมันเลยว่ะ ไอ้เนี่ยเนี่ยคือสิ่งที่มันทำถูกต้องไอ้เจิ้นเอาไม่หยุด เออไอ้เจิ้นเอาไม่หยุดเลย โอ้ เดี๋ยวลองมันเราไม่ต้องนับเรื่อง macro micro แบบเพี้ยอะไรนะมึงนับแค่ตอน fight อ่ะ นั่นแหละมันก็คือโอวัตดีๆนั่นแหละ เออเนี่ยไอดีว่าตอนนี้มันทำถูกแล้วเนี่ยดีว่ามันไปไล่ตัวอื่นที่ไม่ใช่กูนะทำถูกถูกต้อง ทำดี กูไปบอกมันทำไมวะ กูแต่ตอนท้าย อาร์ซีดีเบิร์ดกูรับเต็มเลยแม่จะตายห่าละ น่าตายว่ะ ไม่มีคนฮิวด้วย เออกูจะตายห่าละ แม่น้ำมึงอยู่ผิดโพอ่ะไอ้เหี้ยน้ำต้องมูฟมาขวาไปอยู่กับโซเจนไว้ไม่ใช่โพตรงนั้นเหี้ยแม่ โวยแรงอะไรนะ ก็คืออย่างเงี้ยถ้าถ้าพูดตรงๆนะมึงดูคอมมันอะถ้าเรากดตาเรียมาหรือไม่ก็กดตัวอื่นที่เป็นซิกมาเงี้ยเราชนะแล้วแต่น้องเขาอยากรู้ลิงไง เดี๋ยวจะพยายามเล่นลิงให้ได้แล้วกัน คือตอนนี้โดนฮาร์เคาน์เตอร์แล้วดีว่าไม่สนใจเราแล้วมันเอาคาซิดี้มาไล่ยิงแทนก็แย่แล้วเท่ากับว่าตอนนี้โซเจอร์ไม่มีพื้นที่เล่นละ มันยิงไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เพราะฉะนั้นนะเปลี่ยนแทนเดี๋ยวกูไล่แทน เปลี่ยนมาที่บูธเปลี่ยนแรม แต่ที่มันเตี่ยไม่อยากเดินอ่ะแรง รอ ชิวๆโป๊กไป หมดแล้วใกล้หมดแล้ว รับทุกอย่างเลยไม่เย็ด เกม่านทุกอย่างหมดหมดละ ไอนูนทุกอย่างละ ครอบโอ้สัตว์เอ้ยเกือบตาย ช้าไปหน่อยอะไรเงี้ย ไอ้แกก็ดูดิแกมันทำถูกแล้วดีว่าทำถูกทุกอย่างคือตอนนี้ทีมมันทำถูกหมดละ เออดีว่าตายโอเค แล้วกูโดดเลย โดดคอมเลยชิว โอเค น้ำสวยเพื่อน ถ้าเป็นงี้กว่าจะไม่อัพแล้วนะโลฮิวอ่ะเราจะอัพโป๊กแทนแม่งเล่นด้วยกันห้าคน กูชอบ เป็นทุนเดิมไปละ มาฆ่ามึงไว้ปล่อยมึงรอดหรอ กูคิดว่ากูโดดกลับได้นะอาจจะไม่ต้องไพมอลถ้าเพื่อนมารับหน่อย ไม่เป็นไรเพื่อนชุบได้ แม่แล้วมึงตายได้ไงไรเหี้ย แอดอะ ไอ้เหี้ยบัฟซิไม่เหลือกล้วยแล้วละ อ่ะมาเดี๋ยวอ่ะอยู่กันตรงนี้แหละอ่ะ อ่ะอยู่กันตรงนี้แหละไม่เย็ดเออ เออเอาตัวรอดจะจัดนี่ ไป กระดาไฟ เดี๋ยว เอากูครอบลึก ให้มันถอยอ่าสวย มึงอยู่โลใช้ตอนไหนเหรอเจอพวกนา เจอนาเจอบิ๊กดี เห็นปะตะกี้เราลงเล่นลงเล่นลงเราหาจังหวะฆ่า ตอนนี้คือเราฟรีเราอาจจะต้องพยายามทำอะไรเยอะหน่อยดีว่ามันไม่ได้มาไล่เราเยอะแล้ว ตอนนี้มีแค่คาซิดี้ไล่เราแค่พยายามแบบอย่าไปโดนขี้ขวาเก้ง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 พอ อย่างเงี้ยเราโดดครอบให้มันเล่นกันเยอะ อาจจะต้องกดไพมอลไม่ต้องละเลเซอร์มันเล่นปัดปวดให้ โอ้ไม่เย็บโอ้ ไอ้นูนกลับบ้านอ่ะ ไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยนี่รับไม่อยู่อ่ะ เราเล่นเป็นตัวฮิวเบาด้วย ฮึบ ฮู้ ไอ้นูนม่าน ไอ้อยู่ไอ้อยู่ โรยเพื่อนก่อนให้มันแบบ ให้ถอยไปมากกว่านี้นั่นแหละสวย แอมทุบเลย คุ้มนะ คุ้มคุ้มคุ้ม คือเราต้องเปิดม่านตอนรถเดินออกมารถเดินออกมานี้มันต้องเปิดม่าน ไอ้คาซิดี้นี่พยายามยิงแต่กูแล้ว มันไปม่านตรงไหนวะ มันไปม่านตรงไหนวะ แคทมันมันม่านตรงไหนวะไอ้เหี้ย นี่ไงกูแม่นไงตัวดี แล้วกูเล่นเป็นตัวโป๊กแทนไง ม่านตรงนั้นมันหลบได้ปะให้มันหลบไปเลยแล้วให้กูเล่นไง แล้วก็ยิงไป นี่คือกูโล่ทิ้งเลยนะเพราะกูจะเก็บอติตอนนี้คือกูเปลี่ยนมาเป็นแบบเก็บอติแทนละ ให้มันเดินเข้ามาไงก็ได้ให้มันโดนกูช็อตเยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ เปลี่ยนสายละ โอ้ยไหนหิ้วกูอะ โอ้โหแม่งแอบอยู่ไอสัตว์ กูจะได้ตีอยู่แล้วกูได้ปะ จะบับติดเทียนี่ แม่งมาได้ฮิวอะ คือกูยังไงกูก็ต้องมีอติให้ได้เว้ยอะไรเงี้ย กูมานี่เล่นนี่เพื่อแม่มันชุบ กูคุมโซนไว้ แม่มันชุบ แล้วเรามีไพมอลไฟเนี้ยอันตีเดียวที่ทำให้ชนะคือกูไม่รู้กูจะสอนมึงไพมอลยังไงเหมือนกันอันนี้คือ skill play ส่วนตัว ถ้ามึงเล่นลิงแล้วมึงไพมอลไม่ชนะมึงเล่นตัวอื่น ง่ายกว่า งั้นต้องชุบ กูแบบเฮ้ยไม่กดติชุบเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ยิง เดินมาเจอควายพอดี เราได้ตีมันอะเอาไฟนี้ก็เรายังโอเคอยู่เรายังชนะอยู่ เกือบศูนย์ อย่างน้อยฆ่าได้คือฆ่าได้อย่าไปสนเรื่องหยุ่มหยิบไว้ ไปเลยเขาตายกันเอากระสุนไม่หยุด โอ้โหหนึ่งหนึ่ง โอ้โหอาจารย์สองคนแบบนี้กูต้องโดดกลับ ไม่ไหวมากกว่านี้ไม่ได้ ไหวไฟนั่นโง่ ปฏิหนึ่งปฏิหนึ่ง โอ้โหแม่ โอ้โลกของมึงเลยอ่านด้วย ก็จะโดนว่ะ โอเคได้เมอร์ซี่ กูถอยเลยเอาเจ็ดเอาเก้า โอ้เก้าเก้าไอสัตว์ช็อตแม่งไม่ขึ้นนั่นติ หวยไม่กันได้พลิก ชิทีเซอร์ ที่มึงดูความเป็นเมอร์ซี่ main มาเดมันไม่คิดจะเปลี่ยนถ้ามันเปลี่ยนลูซิโอมาแตะกูแตะทันอะไรเงี้ย เออ ไม่ได้ว่ะตะกี้ อันนี้ไม่ได้ถ้าถ้าสมมติเราบุกก่อนหรือกันก่อน เรากันก่อนกูต้องอัพ perk โล่ perk heal แต่แต่เกมนี้กูว่าไม่ไม่มีหวังชนะเลยนะอันนี้กูพูดจริงๆ แบบโอกาสชนะมัน ยากมาก อีบิ๊กตัว damage หมื่นอะ โดนร้อยคุ้มจัดเออ นั่นแหละไปโค้ดแล้วก็แบบทำทรง act หน่อยไง อันนี้คือเราต้องอัพ perk อันนี้คือเราต้องอัพ Primal Heavy Landing นะอีกอันหนึ่งเราต้องอัพเป็น heal แทนเพราะว่า
Pilot who was
ไอดีว่ามันมาไล่ฆ่าเมอร์ซี่แม่งเสือกกูไม่น่าไปบอกมันเลยมันมาไล่ฆ่าเมอร์ซี่แล้ว ยากยากอยู่
Don't be. You were worth it.
ร่างรับเงินออร่าเปลี่ยนเลยว่ะพี่ไม่ลองไปโค้ดบ้างอ่ะพี่ไม่ลองไปโค้ดบ้างเอาปีนี้ลงโค้ดอ่ะเนี่ย นั่นแหละเราต้องเคาน์เตอร์ไดนะไม่มีที่อะไรเลยหยุดความคิดที่จะไดเลยปล่อยเยเนเซอร์เล่นมาควายไปคนเดียวเล่นโคโชกตัวนี้พอเนี่ยโคโชกนี่เสร็จปุ๊บเฮียดีว่าขึ้นมาโดดโดดกลับมาช่วยเดียว โอ้ปีนี้ลงโค้ดไอ้พลอยมึงไม่ต้องทำมันเนียน เออแต่ก็อยากอัพ perk ชิ่งว่ะ perk ชิ่งแม่ง สี่ไวสัตว์ อย่างแล้วเราลงมาหยุดรถเนี่ย มันไม่ไหวอ่ะ ขึ้นมาก่อน damage แม่งแรงเกิน อ่าไหมนี่อยู่ใน perk heal กูเนี่ยมากูพยายามแบบ โลให้ได้เมอร์ซี่ด้วยอะไรด้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่จะตายจะตาย เอาแรมก่อนนิดนึง ของวิขึ้นไหม เออนั่นแหละเห็นปะเราพยายามเอาตัวรอดอ่ะคือถ้ามันมาโฟกัสเราก็หมายความว่าโซเจอร์มันฟรีไหม ไอทีเซอร์ไปตายห่าทำไมไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกัน สองวิกูมีโล่ เห็นไหม อันเนี้ยอันนี้มานี่มานี่นี่กลับมานี่กลับมาช่วยกัน เออมีตัวดันรถอยู่ตัวหนึ่ง นะ หลับไม่โดนเออ มีโล่ชิว แพ้นั้นนะ แม่งไปโดนทับกันงงว่ะ มึงต้องยิงรีเปอร์ไม่ใช่ยิงเบบี้ดีว่า มันสำคัญดิเฮียอะไรวะยัดแป้เบบี้ดีว่าตัวจิ๋วๆอะ เมื่อกี้มันโดนทับกันเลยแพ้
Hi there. Season's greetings. Hello there.
แต่เทเตอร์
It's go time.
อะไรวะ ไปเลยเหรอ
Heroes never die.
เฮียยิงดิปเปอร์เว้ย
Never get old.
มันอยากชนะมากมันอยากชนะมากมันอยากชนะ เอาแบบชิบหายใช่มึงต้องไปฆ่ามันเริ่มมาฆ่ากูได้แล้ว กูก็กำลังทำคลิปสอน ไปฆ่ามันนู่น ไม่แต่มัน ไม่มันไอ้นี่นะเว้ยมึงบอกว่ามันแบกกันตอนนี้กูสมดุลนะเว้ยมึงเห็นไหมน่ะไอ้เฮียนี่แบกไอ้เฮียนี่ถ่วงความเจริญ สมดุล สมดุลที่ดี มันต้องมีคนแบบนี้อยู่ในทีมเสมอนะเว้ย
A better world is possible today.
Oh, a night mission. Brings back memories.
ไปสมดุลไปสมดุลยิงหยางยิงหยาง เนี่ยคือถ้ามันเป็นอย่างนี้นะถ้าตอนบุกอ่ะคือจริงๆอัพโลฮิลดีกว่านะเว้ยในสถานการณ์แบบเนี้ยในขณะที่แบบ คือมันเอาเพื่อนมึงแน่ๆยังไงสองตัวเฮียนี่แม่งโดนเพ่งเล็งแน่ๆมึงกลับมาโล่มันอะยังไงก็ชนะแต่ถามว่าถ้าเป็นกูกูทำไงกูอีโก้ไงไอ้สัตว์ แต่แม่กูเกิดมาเพื่อเป็นที่หนึ่งของโลกนี่จำไว้บูล็อก อีโก้อีทมันกลืนกินไว้เอาไว้ เข้าใจปะ แข่งกันแบกเว้ยไม่ได้แข่งกันช่วยเหลือเกมแรงแต่ถ้าอยากชนะอัพโลมาโอเคปะ แต่กูไม่อัพไง กูมีอีโก้เว้ย สรุปแพ้เบียวเออแต่มึงดูอีโก้กูก็กดบัชชั่นไอ้เหี้ย ไอ้มึงไม่ต้องดูเหี้ยอะไรแล้วตอนนี้แพ้แล้ว กดบัชชั่นนะเทเซอร์กับโซเจอร์เรียกโคตรฟรีอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยโคตรน่าอัพโลฮิวเลยมึงดูป่ะ ทำอะไรกันวะน่ะ เออปัดไป เอ้าอะไรกันวะน่ะ ที่แม่ปิงจนมือกูจะพังแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เทเซอร์แม่งไปไหนวะ
It's go time. Disrupting.
Helden sterben nicht.
Headshot.
Heroes never die.
Hello. Season's greetings.
แพ้ซะ
Greetings. Hey.
คุยโคตรหนัก แม่มึงมึงเห็นไอ้เหี้ยดีว่าป่ะดีว่าแม่งควรจะตายไปประมาณสองชีวิตแล้ว มึงพวกมึงรู้ป่ะ ดีว่าแม่งควรจะตายแบบนั้นอะสองชีวิตแล้วคือมึงนึกออกป่ะดีว่า ดีว่ามันไม่สามารถรับ matrix จากข้างหลังกับข้างหน้าได้พร้อมกันมันต้องรับโซเจอร์แล้วกูจีมันฟรีไอ้เหี้ยเทเซอร์ทำเหี้ยอะไรมาอยู่ไม่รู้แม่งแค่บรรลุดีว่าดีว่าแตกจบแล้วเกมเหี้ยนี่ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเยอะแล้วเดี๋ยวตัวอื่นให้ เดี๋ยวตัวอื่นให้โซเจอร์มันยิงไปเว้ย อ่ะสมสมมตินะสมมติว่ามึงมึงเล่นดีว่าใช่ป่ะไม่ไม่ดูตอนแรกนะตอนแรกมึงไล่กู อ่ะมึงมึงดูนี่นะไอ้เหี้ยโซเจอร์มันโหดมากเลยถูกป่ะไอ้เหี้ยโซเจอร์โคตรพ่อโคตรแม่โหดเลย ไอ้เหี้ยโซเจอร์โคตรพ่อโคตรแม่โหดเลยนะเว้ย โหดชิบหายเลยนะ เนี่ยอ่ะอันเนี้ยคือมึงโฮโชกอ่ะถูกแล้วมึงโฮโชกถูกแล้วเว้ย แล้วตอนนี้มึงไม่ต้องทำอะไรแล้ว ตอนนี้มึงหยุดทุกการกระทำอ่ะมึงหยุดทุกการกระทำเนี่ยมึงมึงเสีย matrix เนี่ย มึงหยุดทุกการกระทำแล้วเว้ยหยุดเพราะมึงเป็น Bastion มึงเป็น Bastion ถูกปะมึงเป็น Bastion top มึงอยู่ทุกการกระทำเลยไม่ต้องบินไม่ต้องเหี้ยทั้งนั้นละมึงลงมาจุ่มรถเว้ยยิงเมอร์ซี่ ยิงเมอร์ซี่โซเจนยิงมึงมึงขึ้น ยิงเมอร์ซี่จุ่มรถอยู่แค่นั้นพอ ยิงเมอร์ซี่จุ่มรถ อย่าอย่าให้รถไหลไปแบบมึงทำไงก็ได้อะถ้ารถมันไหลเกินเนี้ยมึงแพ้แล้วนึกออกใช่ปะคือมึงนึกออกไหมถ้ามึงแพ้ choke เนี้ยไอ้เหี้ยเด็กๆเขาจะรู้ไอ้นี่กันปะวะ ว่ามึงแพ้ choke นี้นะมึงแพ้ choke นี้มึงได้อีก fight หนึ่งมึงเผลอๆมึงได้สาม fight เลยคือถ้ารถมันอยู่ตรงเนี้ยถ้ารถมันอยู่ตรงนี้นะมึงได้ fight หนึ่งไอ้มึงได้สอง fight นะรถอยู่ตรงนี้ แล้วรถมันจะไหลมาตรงนี้แล้วมึงมาเล่น fight นี้อีก fight หนึ่ง แล้วมึงสุดท้ายคือปลาย point มึงจะได้ทั้งหมดสาม fight นึกออกใช่ปะ อันนี้อันนี้บอกไว้ คือมึงต้องอย่าให้รถมันขยับตั้งแต่ตรงเนี้ย แล้วมึงเป็นมึงมึง value อ่ะตอนนี้คือมึงมึง value อ่ะมึงมึงสามารถแบบฆ่าลิงได้มึงฆ่าเมอร์ซี่ได้แบบแต่ตอนตอนนี้มึงไม่ต้องกดลิงแล้วมึงกดแค่เมอร์ซี่ไม่ให้มันยิงเพื่อนมึงพอละ นั่นแหละ กดเมอร์ซี่กดเจิ้นกดเมอร์ซี่กดเจิ้นอ่ะ แบบดีว่าตัวละครมันเก่งเกินอ่ะตอนนี้แบบเก่งชิบหายไปวอดอ่ะอ่ะนี่ร้อยหนึ่งคุ้มไปละ เท่จังอ่ะอ้าวเท่เหรอ อันนี้พูดถึงแบบว่าในแบบในแข่งในซ้อมนะแต่แบบว่าใน rank ทำเหี้ยมันก็ทำแบบ ไม่คุ้มแพ้ไม่คุ้มแพ้เหรอ
Vote for your map.
เฮ้ยกูอยากเล่นรูทอ่ะ แล้วเห็นที่ทานทั้งหมดนี่อีกไหมไม่อ่ะอันนี้มันมันก็มีโดเนทมาเฉย เดี๋ยวกูกลับไปโดดเหวแล้ว <laughs>
Select your hero.
เออ เดี๋ยวกูกลับไปโดดเหวแล้วเว้ย ตอนนี้โดนเท่าไหร่อ่านตอนนี้โดนเท่าไหร่อ่านสิบบาทสิบบาทสิบบิต